2> 1, 2, ยังส,อ,สอ,องสามนะสวัสดีพี่น้องวันนี้เฮาสิไปเซ่น้องไปเฮ็ดยังบอกกี้สิหนี่งสื่อคล้องใส่น้องคล้องใส่ประเดแมนสื่อคล้องใส่สื่อคล้องไม่หายน้องอันเลยน้องอันผักสือส่อทงสื่อทงสื่อเปิบแมนสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวปีใหม่ก็บอบบีสิไปซิเดินเดี๋ยวไปเท่นึงแมนเดินเดินเดี๋ยวไปเทอานึงเพราะว่าช่วงนี้บ่คอยมีเวลามีแต่ออกมะนาเหีืยงคยั้ยเหีืยงง่วน แต่ว่ามือนี้แบบเป็นโอกาสดีที่แบบวันเสาร์วันอาทิตย์มือนี้วันอาทิตย์คู่จอยกับน้องอันไปเดี่ยงคั้วเปลี่ยนปีใหม่เดี่ยงงัวจุ้งมุย้ยปีใหม่ก็บอบบกกันเลยมีเวลาไปปากเซมือนี้ไปซื้อค้องใส่เลยเมื่อยขนาดยางขึ้นทั้งถ่านบางอย่าง แล้วครับกสิมาแลกเงินเนอ้องพลพี่น้องเงินบาทของหนังอ,อันฝักมาสื่อกระเป๋าเท่าไรบอมสองพันบาทขงเงินอะไรเจ๋อโอ้ถ้าเ,เงินเหลืจอจ๋อเงินคู่จอยพันหนึ่งเงินหนังอันพันหนึ่งสีมาแหลกเงินสองพันบาทน้องพลพี่น้องเดี๋ยวห้ามาเบิงบ่งว่าสีแหลกเป็นเงินกีบไลยจะพันเดี๋ยวให้ยว่าบีคนครับไปแลก เท่าไรบอ0 0 0ามหกแสนสามสิบพันบออ่า3บาโอ้เองินสองพันบาทได้หกแสนสามสบพันนอกเหพี่น้องก็เท่ากับอ่าหนึ่บาทไรสามแสนบห้าพันสองพันได้หกแสนสามพันเดี๋ยวเขาจะไปสื่อของต่อกันเลย ี่ก็เป็นทางเขาหางเพนซิฟมอฟน้องพ่อยพี่นอ้องอ่าก็บอนจอดรถค่าพักรถอ่าสองพันขีดแมนบอบสองพันวอ๋อไปเมื่อเดี๋ยวก่อนบอนจอดรถแพนซิฟมอฟเดี๋ยวเอาขึ้นไปเทิง์น้องพ่อยพี่นอ้องขึ้นทางมันนอกเขาในเมือง ฟาดขึ้นมาเย็นขนาดรถคล้องเลนเล็กหน่อยลลยอันนี้บ๊อบเลนไม่บ๊อบนี่เลนรถนี่บอ๊อบเคยเลนนวบอกพราบอ๊บอบเอาท่าจมขึ้นบันไดบันไดเดือนขึ้นบนเรือน ไม่เคยมาห่างอยู่บไนนี์ป้านสองเถื่อนนะ้อพี่น้องเขาทปิดใเขาท่านได้เปิดวะม,มาแต่เสาลายเนาะประมาณตอนนี้ก็ะบอกเสาเป็นไายปา้านเก่ามุ้งเศร้ากวัวหน้าที่ตอนนี้เป็นยูนิตก็เป็นหางแฟนซิปมอลน้อพี่น้องหางแฟนซิปมอลก็ถือว่าเป็นหางที่ใหญ่ใหญ่เติบเนาะพี่น้องอยู่ใน เมืองปากเซ่แต่ว่าถ้าไปเทียบกับประเทศไทยกับเป็นหางน้อยๆเดี๋ยวบอบบีก็เป็นใหม่กับซิมะฮะบอบบอบก็ซิ่ยางไปซื้ออย่างซื้อหมวกก็ท่าว่าซื้อเมียบบอ่ะง่ายมันได้เอาเนี้อีกอย่างนะโอ้อยากได้กับ เนี่ยมีบักหน้าแมนวะเนี่ยกดนน้ำแข็งวะแมนวะเนี่ยเนี่ยแบบว่าเนี่ี่ยไงวะเนี่ยกดนน้ำแข็งมั้งมีบักหน้ามีบักใหม่มาจ้ะหางแพนซิปมอมี่สามสันน้องพรอยพี่น้องตอนนี้ตอนที่สันที่พี่มาอยู่กับบอบบี้ตอนนี้เป็นสันที่สองโทรศัพท์นะค่ะ ห5ก0ิาพันถ้าเป็นเงินไทยกัสองร้อยสองนกับเราองร้อยกู้ข้าอยากได้อเบิ้งนะค้าคนเนตี้สี่แสนฟาเกือบเอบอะไรพันกว่าบาทได้นน่สี่แสนตัวนี้สามแสนนี่กัพันกว่าบาทพันกู้ขาแมีนยันเบอร์สุดรัจจักไปไป ยูเพื่อนเขามีร้ายแล้วอันนี้โอฮะโอใช่บหดบนั่กินเอาไปเห็ดยังนี่บอกว่าไปกินนี่ยังกินเบียร์กินน้ำกน้ี่ก็เป็นโซนบอกเป็นยังดอกสีเบาดังๆให้เสียงเสียงเบอกกบเสียงเพลขยันยามบอกสวยกันเป็งนัวยังราคาเท่าไหร่าบอกซอสแปดพันเกือบร้อย เกือบๆลอย,ยเอาโหลดน,นะเอาโหลดก็ไ,ได้เดี๋ยวเลียวแต่ใจเอาจะไดก็ได้ตัวใหญาา่แบลบ้วค่ะอะไรขอบ๊อบกับสิบห้าพัน่ะไรวะสามลอยกูกลัวเกือบสีนน่ลอยเนาะแม่นบ๊อบพันกับเป่งนัวคือกัน,น,นเป่ง,งนัวทุ่งใหญ่เดียวเอาซองพงเนาะเอ๊ะเอาโหลดเอาจังไรก็ได้เพราะว่าอยู่เพื่อนเท่ามันอะไร กินเป่งนัวเก่งถ้าเมื่อเทียนนี่ก็มาต้องกินเ<อ>กง่งกับกินมาต้องกินลไ,ไนลค์กินไลค์มันกับบอดีต่อสุขภาวผัดเ,เอาทองหน่อยพอได้ปะเอาไปหนะ้าเอาทองหน่อยก็ได้พอได้ซือเอาเอาไปามาหน้าแมนแข็งวะสิบสี่พันจักบาทว่าถ้าเป็นเงินไทยของในห้างเท่าที่พี่ไม่เห็นมาส่วนไลค์กะมีแบบนั่เข่ามาจากประเทศไทยเนาะพอี่พี่น้องเป็นซอสแมกกี้ซอสหอยแล้วก็ อยังหลายๆอย่างเนาะส่วนนายกับน้ำเขาจากไทยนี่ยกับเนี่ก็เป็นน้ำมันพืชนอกจากพี่น้องกุ๊กพี่ไมคคิดว่ามันเป็นของไทยดีเนาะพี่ไมคเคยเห็นในโฆษณาในโทรศัพท์กุ๊กอะซิฟหกพันกีบถ้าเป็นเงินไทยกับซิปประมาณเท่าไหร่บ้างสี่สิบสี่สิบกว่าบาทสี่สิบแปดบาทแมนวะถ้าพิ่ก็ต้องบอกพี่ก็ต้องขอพายเด้อส่วนส่นข้างนี่กัเป็นยาซิฟันเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาซื้อยาซิฟันยาซิฟันกับซิมี่ ของไทยก็มีขล้องไทยลายหลอกโบกูเซน,นสดาล้วก็ข้อเกตก็มีนกหลอกอับกูบานพิมยคล้ายหลอดหนึ่งสิบเจ็ดพันกีบสเป็นเงินไทยก็สิประมาณหาสิบหาิปโกาบาดหาซิเอสแมนวนะแล้วเต้เลือกเลยหาิบ เอยถาอ้าซิปเจ็ดพันกีบถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่า,าไรปะหาซิปโกบาทเนาะพ่อนพี่น้องหรือว่หหาถ้าปีใหม่เบาพิษก็ตตองขอภายเดอร์อวว่หหาเอฟซีทันใดมีข้อมูลเพิ่มเติมกัมาเมในในไตคลิปได้เดอร์น,นี่อันนี้1ิ1ซิปเจ็ดพันเกีเวบแล้วกับเซนโซไดโซหาพันกีบเท่ากับสิมาเดอกเบิงสบู่ สิบสองเลือกเอาหลดุดเอาตัวไรก็ได้แปดพันกีบองกสบู่ยังลักแม่นสบู่ลักแพ็คหนึ่งเทลยสิบสองพันกีบถ้าเป็นเงินไทยกับม่านสามสิบหกบาทสิ่ประมาณนี้เนาะพ่่อแมพี่น้องถ้าบ่ถือกับแมนมากบอกปีใหมไ่ไเด้อ แมนสิบเอ็ดพันเกียบสบู่แครว่าพันก็เคยเห็นยังปะอีกอ่ะยูซันซองน้องพลอยพี่น้องตอนที่พี่ไม่มา,มาบันไดเดือนว่าันได,เด้เปิดพี่น้องเปิดแล้วสงสัยเมือนี่พี่ไม่ก็บ๊อบบี้มาแต่สลาย ตอนนี้เพิ่นก็ร่างคิดเงินส่วนยูนิตกับเป็นสันซ้ำนะพ่อแม่พี่น้องสันซ้ำกับโบมีอีหยังหลายเขาว่าท่านได้เปิดบ่บบอบโอ้ห้องมาสาวน้องพรมพี่น้องเข้าวัดท่านได้เปิดมามาเบิบ่บบบงอันนี้คางนี่ว่า อียังนี่ว่าลองเปิดประตูออกไปเบื่องหอันแบบทางนี้ไฟป้าเปิดประตูออไปแล้วลองอยางว่าฝีเบื่องหันบอกนะบัเคยออยากไปรถถึก็คือพอเป็นยังหรอกมั้งลองอยางมากเบื่บอ,งาาองนี้สิป้าทวนพี่น้องบรรยากาศที่ขางนี่อยู่ขางนอกขางขังแล้นก,ก็เป็นผู้ขังรวมกับเป็นปากเซ่นครปากเซ่เมืองปากเซ่เนาะพอแพี่น้อง อุยหวาดเสียวขนาดที่มายืนอยูอ่วันนี้น,น่นบรรยากาศดีมันเป็นทางนี้ไฟมองนี่ปะปะล่งปะ สันซ้ำกับสิปประมาณนึ่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องมัมียังไงเป็นไรรีบบ,บ๊อบดีบแม,มนบอลรีบลงมันไดเดือนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันนอกขนาดเลยยาญยาดเพราะคันไดเดือนปีใหม่หูซึกยาญๆยาน,นิดนึงเสียว หนาม้าสีองหุบน้าปกปินเทิรกโตมาปินมาเอามือมาทางนี้เนี่ยเขาสิลงไปสั่นล่างสั่นรุ่มมันนอกเขาในเมืองน้อพอยพี่น่องแบบหยาดวันในเดือนพี่ไม่แต่ว่าพี่ไม่ก็เคยมากแหละประมาณสองเทือเทือนี่เป็นเทือที่สาม ทางนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิน่นขายของกินนะคุณท<อ>างลุมกันสิประมาณนี้ครับ<อ>ถ้าเทียบไซบันที่ไม่ซ้ำนี่ก็บ่าหางใหญ่เนาะคุณน้องถ้าไปเทียบกับประเทศไทยกับหางน้อยๆหางสามฟันแค่สิบโมส่วนทางนี้ก็เป็น ตลาดนอฟอร์พี่นงทางเขง้าตะต,ตลาดลาวเฮืองคป็นายขนาดเลืออ่อ้น,น,อนกับลร,ร้ก็ะหลุดกับไร้พ่อนี่ก็เป็นบอนจอดรถของตลาดลาวเฮืองารถจักรไร้ขนาด ค่าผักรดกัค่าจอดรถกับประมาณสามพันกีบนะพอน้องสามพันกี 3, บเลิกค่าจอดรถตอนนี้เข้ากับมาหล่อสื่อสื่อเสือให้หน้องอันกับสื่อทงให้หน้องอันกับสื่ออ่าตืมน,น้ําแต่ว่าตอนนี้พี่ใหม่ย,ยั่งหาโบเห็นค่าเสือกับหาทงหลวงอันทีเพื่อนบอกให้สื่อโบเห็นหาายาดโบมีสมจักไปห้าหล่อเบื้งดีๆก่อนปะถ้ามโบมีกับเมื่อ ทางนี้ก็เป็นหมองคล้ายหมากไมม่นะค่ยพี่น้องหมองเก่าหมองเดิมที่พี่ไม่ก็บอบปีเคยสือไปเจอกันก่อนสื้อ,อยั้งกระไดตามใจตลาดเราเพื่องเป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่โกมูในแขวงเนาะใหญ่โกมูในแข้งจำประซักแหละกะัในเมืองสนสมบูรณ์ในเมืองปากเซ ซื้อมัใหมที่บอบบีก็ปีใหม่เคยซื้อบก่อนเอาอ่าเอาโหลดเดี๋ยวเอาโหลดเอานี่บางยังก,ก็บ่ามื่อนานเลย มาครับทิมโลหน,นึ่งเิบแปพันกีบเออเอาเลยมาทอง่างโลหนึ่สงสิบแปดพัน 18, กีบถ้าเป็นเงินไทยเท่าไรเนาะหนึ่งอาสิบแปดพันกีบถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณหาสิบกว่าบาทหาสิบสี่ ทับีใหม่เบาพีษก็ต้องข่อพายเด้อกับซิปป้ามาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องนี่เดี๋ยวให้บ่อวีเพิ่นเลือกซื้อเอาแล้วเข้ากามาซื้อมาเกียงเนาะพ่อแม่พี่น้อง,องนี่มาเกียงอันนี้โล่หนึ่งสามซิปพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณร้อยกว่าบาทประมาณร้อยหนึ่งนี่มาเกียงร้อยหนึ่งสามซิปพันย่างใจใจเนะี่ย แล้วตอนนี้ปีใหม่ก็บอบีกกำลังขี่รถสือออกเมื่อบานเล่เอาหลังจากที่ซื้อของแล้ววนี่ก็เป็นห้างออกจากตลาดเราเื่อนไปให้ปะห้ปะปีใหม่เองเรานางอยู่กันล่างอ <laughs> ตอนนี้ปีใหม่ก็มาหอดบ้านนะครับแ้วแล้วก็ซิเมื่อแล้ว แล้วก็คล้องที่ซื้อมากอะไลยเติบแต่ว่าบัวลอยอันนั้นนะบอปบัวลอยปื่มกับทงหน่องอันเพราะว่ามันโมมี่มเอ้ยบัวลอยเสือกับทงหน่องอันเพราะมันโมมีอันนะ่ะได้แต่ปื่มโมมีคือหน่องอันเพิ่นสัง่งกเ็เรยบัวลอยซ่อมและตอนนี้พี่ไม่มกะสีขาเมื่อบานแล้วแล้วก็ผ้ายื่อเมือ่อเอาเหือเอาเหือผายเื่อหใหญ่มาแค่ได้แต่ถือไม่พายมากสองอันเพอะได้ซอยกันผ้าย ตอนนี้ก็เป็นตอนประมาณเที่ยงเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง12โมงแหลดขนาดเลยผาาไห่เพื่อเมื่อกินเขาหูซื้ว่นนาน้าเซ้แม่นาม้าเซ้โดนข้ากับบกโบกเนาะหลังจากที่มือซื่อน,นี่มือว่านมือซื่อน,น,นี่อาฝนตกน้ำขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็บ,บกลแล้วแล้วก็ตอนนี้พี่ไม่ก็บบอบีก็มาหอดเพื่อนแล้วแล้วก็ข้องทีซื้อมาก,กับลาย,ย่างมางย่างกับ ถือกว่าเนาะพี่น้องถือกว่าที่ปีใหม่เคยซื้ออยู่ไทยถ้าเปรียบเทียบราคาแในกาถา้าปีใหม่เปรียบเทียบราคาอ่าคองเป็นเงินลาวกับเงินไทยถา้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยเด้อถา้ามีเอฟซีทันไรแบบอ่ามีข้อมูลกับมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อแในการสำหรับคลิปนี้ก็โจ้เพียงสันม,มีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายบ๊อบ